นะครับวันนี้ก็อยู่ใน SUITBORN นะครับ part ที่สองนะครับเป็นวันนี้จะมาเล่นคืนที่สองนะครับก็คำเตือนนะครับอาจจะมีแสงแฟลชแล้วก็ฉาก jump scare ครับมีหน้าหล่อฝั่งซ้ายหน้าช้างฝั่งขวานะครับก็เดี๋ยวไปดูเลย
ไม่ไม่มองแล้วไม่เห็นเลยโอเค
มองไม่เห็นไฟฉายละเปิดไม่ได้เหรอเปิดได้ละ
ไม่
แบบเดิมไหม
sensitivity โคตรไวเลยเฮ้ยหน้าจอมันอ่านไวอย่างเงี้ย
ฮะ
แบบเดิมแบบเดิมแบบเดิม
ปกตินะ แต่อยู่ที่เดิมเลย โอเคปิด
ลืมเปิดเสียงเกม
เอ่อไม่คือมันให้เราไปหากุญแจ basement key เอ้ยนี่ไง
อ้าวไม่ใช่รูปแล้วเหรอ
ไม่ใช่รูปแล้วไม่มี
มันบอกว่าให้ listen to phone guy ก่อนนะ
เนี่ยมีทางเปิดลงตรงเนี้ย
ใช่ใช่อันนี้คือทางเปิดไป
ว่าแต่กุญแจอยู่ตรงไหน
ไหน
หากุญแจมา
ไอ้รูปปั้นก็อดซิลล่าเดี๋ยวได้ต่อยกูจริง
อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้หนึ่ง
เฮ้ย
เม
ทำไม
เมกากอซิล่า
ทำไมถึงมีหุ่นเอนโด
ไอ้เหี้ยอันนี้น่าจะเป็น
ก็อดซิลล่าอยู่ห้องกลางก็อดซิลล่าอยู่ห้องกลาง
ไอ้หนึ่งมาอยู่นี่ไอ้หนึ่งมาอยู่นี่มันอยู่นี่
อยู่ไหน
ขวาก็วะ
อยู่นี่คือ
มันอยู่ข้างนอกประตูอยู่ด้านนอกเมื่อกี้มันเดินผ่านไปแล้ว
ไหนวะ ไม่ไม่ไม่คือคือมั่วละคือมั่วละไม่ไม่ไม่เห็นมีเลย
ไปอยู่ทางขวาทางขวากำลังมา อยู่ทางขวาเนี่ย
มันอยู่ข้างนอกไอ้
เดินไปห้องกลางเดินไปห้องกลาง
เนี่ยเอ้ย ไม่เห็นละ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 
เดี๋ยวไปเชื่อไปไปเลย
อยู่ห้องกลางอ่ะห้องกล่องอ่ะเฮ้ยอะไรใคร
ไอ้หนึ่งกูโดนแล้วไงล่ะดูทรงแล้ว
หายถ้ามันไปไหนแล้ว
ไม่รู้ไอ้หนึ่งวิ่งไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยกูวิ่งกลับละ
ห้องกลางไหมเสียงห้องกลางโคตรดังเลย กลาง
ไม่แต่รอดละมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยต้องดูกล้องก่อนก่อน
ไม่ต้องปิดประตูแล้ว
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ววิเตอร์
ปิดประตู
มันเดินตัดไปทางซ้ายใช่ไหม
มันยังจ่อมันยังจ่อหน้าห้องอยู่ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วคือไปไหนวะ
ไปขวาไงห้องห้องขวา
เอายังเปิดเปิดยังเปิดยัง
มันอยู่โซนขวาเปิดเลย
โซนขวาใช่ไหมโอเค
อยู่โซนขวาอยู่
อ๋อเดินไปนู่นแล้วเดินไปนู่นแล้ว
ตอนนี้เดินตัดไปกลางละ
เดินเข้าเดินเข้ากลางนั่นเดินเข้ากลาง
เดินตัดไปกลาง
แล้วเปลี่ยนเบนซ์คีอยู่ไหนวะ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วรออยู่ห้องกำลังไป
เหมือนเหมือนว่าเราต้องไปเอาชิ้นส่วนของ Godzilla Mega God อะไปไปไปใส่ให้ตัวนั้นอะ
ไปตามมาตามมาตามมา
ให้ครบ
ไม่ไม่เปิดก่อนเปิดก่อนได้ไหม
ปีเตอร์
ตามมา
คือถ้าเจอปุ๊บปิดอ่ะ
มาคือจบเลย
เอาละ
เฮ้ยเปิดช้าจังอะ
ได้เวลา
คือไอ้ก๊อตมันลงมาข้างล่างไม่ได้แต่ข้างล่างก็จะเป็นไอ้ ไอ้เฮียนั่น
ข้างล่างเป็นไอตัวนี้ไง
แต่ คือไอ้นั่นเนี่ยเหมือนมันจะเดินตามท่อนะ
เฮ้ยนี่มีรูปมีรูปอ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่มันให้หาสูตรไปใส่ตัวข้างบนเว้ย ไปใส่เมกาก๊อตอะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอหนึ่งอัน
เฮ้ยมีมีมีช่อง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 
แล้วกูจะบอกมันอยู่ในช่องเลย
เหมือนได้เหมือนได้ยินเสียงมันมาเลยตรง
เสียงอะไรเฮ้ยตัวเลย
จิบหายแล้ว
ไหน
ไอ้เหี้ยเจอสไปโนซอรัสมาละ
สปอยโนสปอยเหี้ยอะไรวะ
สไปโนมาไงวะ เฮ้ยแล้วมันมาไหมประตูอะ
ดูอยู่ดูอยู่
ไม่ปิดอยู่ปิดแล้วปิดแล้ว
เอขวาซ้ายไม่มีขวาซ้ายไม่มี
ไม่แต่แบบ
ดูซ้ายหน่อยมันอยู่โซนซ้าย
แต่วันนี้คือเราต้องไปปั่นไฟด้วยนะเราไปปั่นไฟด้วยต้องลงไปข้างล่างด้วยเนี่ย
ซ้ายไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่แต่ข้างล่างมันมีสไปโนซอรัส
สปโอ้
เร็วเร็วขอรีค่าสติให้นี่ก่อน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างล่าง
ตอนนี้ไม่เห็น
ไม่ใช่ก็ข้างบนอะ
ไอ้เฮียก๊อตไม่อยู่ไอ้เฮียก๊อตไอ้เฮียก๊อตไอ้เฮีย
ไม่แล้วข้างบนเราทำอะไรข้างบนต่อ
อยู่
ไม่เราคือเราต้องเอาของมาประกอบข้างบน
คือ คือคือเราเราไม่มีอะไรแล้วเว้ยคือตอนนี้เราต้องไปหาชุดมาประกอบแต่ว่าชุดอยู่ข้างล่างหมดเลย
เอาขึ้นมาอันหนึ่งแล้วไม่แต่ต้องมาปั่นไฟด้วยเนี่ยประเด็น
มันอยู่โซนขวามันอยู่โซนขวาเสียงเสียงโคตรดังเลยทางขวา
ได้ยิน ได้ยิน
อยู่ห้องคอมขวามือ
ห้อง
คอมขวามือ อ๋อตรงห้องที่เราเข้าไปมืดๆอะนะ
ห้องขวาสุดอะห้องคอมอะ
มันอยู่ข้างข้างในไหมข้างในหรือว่าไม่ได้อยู่ข้างในโอ้ไม่
อยู่ในห้องคอมเลย
ไม่มีไฟฉายชิบหายแล้ว
มันจะกูจะลงไปข้างล่างละค่าสติลโซนละ
อ่ะไปยัง
หุ้ย
อะไร
เออ
มีช่องลมตรงนี้อีกแล้ว
เข้าเถอะเข้าอย่างนี้เถอะ
ประตู
เฮ้ยอะไรมีมีไซมีไซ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 บอทเฮด
อันนี้ปะอันนี้หัวนี่หัวนี่หัว
เออมีรูปกิโดล่าตรงนี้หมายหมายความว่ายังไง
มันอยู่ไหนวะ ไอ้หนึ่งมันอยู่ไหน
ตอนนี้
กูจะไปใส่นะ
ไม่เห็นละ
ไม่กลัวไปใส่ก่อนเลยไปไหมจะไม่อยู่แถวนี้ก่อน
ไปดูอำนวยความสะดวกให้เยอะ
โอเค กำลังใส่อยู่
ตอนนี้ยังไม่เห็นใกล้ๆ
ได้ส่วนหัวละได้หัวแล้ว
ส่วนพลังงาน
กลัว ไม่อยากอยู่ในท่อแล้ว
เหมือนเสียงมันอยู่ขวานะ
เป็นคอลิสติกก่อน
ป้าหนึ่งใส่ชิ้นส่วนก่อน
เสียงกลาง
อืม
โอเคใส่ละ
ไหนวะไฟดูยังไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยวิเซอร์มันเดินปะ
คือมันจะเข้าห้องละ
กูปิดให้นะงั้นกูไปซ้ายนะไปปั่นไฟก่อนเดี๋ยวมา เฮ้ยวิเซอร์มันอยู่ซ้ายปะมันอยู่ซ้ายไหมดูให้หน่อย
ไปปัดไฟละ
เออไม่ไปปั่นไฟ
เฮ้ยใครปิดประตู
ลงไปข้างล่างเลย
มาข้างล่างข้างล่างมา
ออกข้างล่างเหอะดูข้างล่างเลยดีกว่า
ทางไหนวะ
ระวังมันโผล่มาข้างหน้านะ ไม่โผล่หรอกมั้ง
สไปโนซอรัสอะ
เฮ้ยเราเข้ามาในนี้ได้นะ
ใช่
ใช่เข้ามาแล้ว
อันเนี้ย หัวหัวไปแล้วอันหนึ่งจากห้องนี้
พอดี
แต่ตัวเนี้ย
อุ้ย
ไปก่อนเลย
คือถ้ามันดักหน้า
ตรงเนี้ยไปก่อนเลย
บอกเลยนะ บันเทิงอะ
ทางโคตรยาวอะตรงเนี้ย ไปไปมาละ
เหี้ย
ไม่คือทางได้สำหรับคนที่หล่อที่สุดด้วย
กูเดาเออ
อ๋อคนเดียวที่สุด
ขอขอหน้าเหี้ยวันเนื้อกัน
งั้นคนที่ช้างที่สุดไป
อ่างั้นเดินนำไป ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกไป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  มันไม่มาหรอกเว้ย วิเซอร์ <laughs> ทำไมถึงทำอย่างนั้น ที่เสียงอะไรปะ
ยังยังยัง ข้างหน้าหรือเปล่า
เราเข้าไปในท่อนี้เด่นมันมีท่อเนี่ย
ไปดูดูห้องนี้ให้
ไหนท่อนี่เหรอ
เออไปดิ
ไปดิ
เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรมันเดินมาปะ
ออกมาจากท่อนี่แหละติ๊ก
ได้ยินปะ
อันนี้มันเสียงกอ
ฝั่งนี้เหรอ
กลัว
ซิลล่าเด็
เออกอซิล่า
กลัว
เฮ้ยไฟดับ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมา เฮ้ยกูตาย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่แต่ตอนเนี้ยคือเรายังหาชิ้นส่วนยังขาดอีกตั้งสามอันแล้วไฟด้วยตอนเนี้ยไฟจะดับแล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อน
ไปดูไฟเดี๋ยวไปดูข้างล่างเอง
อ่ะได้งั้นผมไปดูไฟให้ ยูเซอร์ดูไอ้ก่อนให้หน่อยดิ
โอ้โหห้อง คือไม่มีทางอื่นเลยคือนอกจากท่ออย่างเดียวอะ อุ้ยเฮ้ยใครปิดประตู ก็อดซิลล่ากำลังไล่
เฮ้ย
เฮ้ยปิดเปิดทำไมเปิดทำไม เฮ้ย
หลุด
กูซาปิด
กูนึกว่า กูนึกว่าไอ้หนึ่งอยู่ไอ้เหี้ยแล้วกูว่าจะเปิดให้
เปิด เปิด
<laughs> กูเปิดไปแม่งวิ่งเข้าเลย
หลุด หลุดหมด
กูหลุดเลยกู
รอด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 
กูหลุดเลยหลุดเลยหลุด
ตายช็อกตายได้อะเมื่อกี้
ไอ้นี่เฮลอะ
อะไร
กูได้ยินว่าวินเซอร์ร้องเฮ้ยกูก็เลยนึกว่า วินเซอร์โดนตายแล้วกูเลยเดินออกมาแม่งอยู่หน้าห้องมันเอาเลย
ตัวเดี๋ยวกูปิดประตูอัดเลยเมื่อกี้
ชิบหายแล้ว
ไอ้ก๊อตเดินอยู่ตรงกลางนะ
ใครโดนใครโดนสไปโนซอรัส
ก๊อตอยู่ตรงกลางนะ
ชิบหายแล้ว
ใครโดนสไปโนซอรัสฆ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รอดละรอดละ
มาไล่ตูดกูอยู่
แล้วมันเหลือชุดมันเหลือมันเหลือตรงไหนเนี่ย
โอเคกูรอด
เฮ้ยสวย
มันเหลือตรงไหนอยากรู้เหมือนกันตอนนี้ เมื่อกี้มันไล่ผมแล้วมันก็หายไปแล้วอ่ะ โอ๊ยมันอยู่กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลาง มันเดินสะบัดหางอยู่ตรงกลาง
อยู่กลาง วินเซอร์มานี่วินเซอร์
มันมีสองตัวจริงด้วยเฮียกูว่าละ มันมีตัวในท่อตัวหนึ่งแล้วก็ตัวข้างนอกตัวหนึ่ง
สติเกือบหมดไม่ไฟก็จะหมด
เฮ้ยผมออกมาแล้ว
จะทำไงอ่ะ
ต้องไปปั่นไฟ
ก็อดซิลล่าอยู่ห้องไฟอ่ะ
เอาดี
เฮ้ยเจอเจอส่วนแล้ว
เฮ้ยมันไปแล้ว
ไม่มันออกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่กูเจอเทป
ไฟดับ ถ้าปั่นสองคนล่ะ เท่าเดิมเลย เฮ้ยระหว่างที่มันกำลังเดินไปทางซ้ายนั้น ใครเล่นเทป โอเคเปิดประตูไป ในแถวนี้แหละ
เฮ้ยเจอขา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 
ผมหลุดเข้ามาที่แปลกๆเดี๋ยวไม่สติกูหมด
ไฟฉายกูก็หมดแล้ว
ไม่รอดว่ะสติ
เฮ้ยกูจำได้แล้วกูจำได้แล้ว
เก้า สิบเก้า โดน
สติผมก็จะหมดแล้ว
เอาตายแล้ว
กูเหลือชีวิตเดียวแป๊บนึง
เฮ้ยนี่ไง
ไม่มันมันมีชิ้นหางอะอยู่ทางขวา
หางไม่ผมเจอขา
เอ้ยไม่ใช่เออขาขาขาอีกข้างหนึ่งอะอยู่ขวา
เดี๋ยวมันเข้ามาได้เหรอ
ไม่ไม่เรามันอยู่ไหนนะแป๊บนึง
ขาดอีกสองชิ้น นี่เหรอชิ้นส่วนเอ้ยเจอชิ้นส่วนอีกหนึ่งอันละ
ข้างบนเหรอ
ไม่มันอยู่ข้างล่างทั้งหมด คราวนี้เหลืออีกแค่อันเดียวไม่รู้อยู่เอ้ยเจออีกอันหนึ่งละโอเคเจอเจอครบละเจอครบละ
หมดเลย เกือบไม่ทัน
ถ้าไม่โดนไล่ก่อนนะเหมือนมันจะเดินมาละ อย่าบอกนะว่า คืออยู่ข้างล่างอ่ะเดินลง
ช็อก
เดินลงไปอ่ะมันอยู่ตรงที่มันเป็นโมเดลตึกอ่ะหนึ่งอัน แล้วก็ฝั่งขวาโมเดลตึกอีกหนึ่งอันเดินตรงไป
ทางไหนวะ
ตรงไป ข้างหน้ามี มี ตรงตรงตึกอะโมเดลตึกอะโมเดลตึกเอ้ยถอยออกมาไม่ใช่เมื่อกี้
โมเดลตึก
เนี่ยเออนั่นแหละเห็นขาไหมนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ตรงไปข้างหน้าอีก ตรงไปข้างหน้าอยู่เนี่ยนั่นแหละเจอแล้วข้างหลังเมื่อกี้
อ้าวสติสติ
ไหน
อยู่อยู่ตรงกองกองหน้าท่อน่ะกองหน้าท่อเมื่อกี้
ไหน
หน้าท่อที่เข้าไปเมื่อกี้
ไป
เห็นไหมฝั่งซ้ายนั่นแหละไปจังหวะนี้เอาไปประกอบให้หมด
ทำไมกูได้ยินเสียงกอซิลล่าวิ่งมา
ไม่เลยเป็นเซอร์ไปละ
ที่กูตายแล้ว
ประกอบให้เสร็จทั้งสองหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ
มันจะประกอบร่างไอ้ตัวเฮียนี่ขึ้นมากูเนี่ย
ใช่มันมันจะขึ้นมาไล่เราด้วยนะ
เรียบร้อย สวย รีบหนี
กูจำได้ว่ามันขึ้นมาไล่เราด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่แต่เป็นเซอร์เหมือนจะจะถึงประตูแล้วนะโอ้ย อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคืนที่สาม